แคทต้องอุ้มไปเองขึ้นไปเองเลย
มันเด้งโดนเด้งหมดตัวมันเล็ก เล่นแค่ท้ายๆพอ <laughs> เอด้า โอ้ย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 เอด้า โอ้ยพี่วินหล่นแล้ว เอด้าพี่วินหล่นแล้ว เอด้าพี่วินหล่นแล้ว โอ้โหกล้ากล้า ปี <laughs> เอด้าไม่ต้องโกรธ มันของเด็กโตลูก โอ้ยโอ้ยพาวิน เอด้า เอด้า <laughs> พาวินตก
ตรงนู้นก็เล่นได้ที่เป็นฐานไม้อะ
เห็นแล้วเยอะมากเลย เอกต้องขึ้นกับลูกด้วย เอาได้ผู้ใหญ่ก็ขึ้นได้
ให้ม้าถอดรองเท้าอ่ะ เอาปากไปได้
โอ้โห นี่ไงชายหาด มีเรือด้วย พาวินกับเอด้าอยู่ในเรือเหรอ ใหญ่มากเลย วัดเน็ตมีตรงนี้เหรอ วัดเน็ตตรงนี้เหรอ โอ้หมาม่ายืนที่วัดเน็ตใช่ไหม หนาวมากเลย หนาวอ่ะ มันเย็น เล่นน้ำไม่ได้ดูท้องฟ้าอากาศดีแต่ว่าหนาว อะไรคะ จมเลยเหรอหมาม่าจมเลยเหรอ เดี๋ยวจะให้พาวินไปขับรถตรงนั้นนะ วันก่อนพาวินเคยขับแล้วที่แคมปิ้งก่อนหน้านี้ อ๋อ ตรงนั้นมีร้านอาหาร อ๋อ เลยออกไปตรงนั้นเป็นร้านอาหารอีก โอ้ย สาวซิ่ง สาวซิ่ง จะไปขับเอียลบินยัง น้องเอด้าเดี๋ยวตกค่ะ เดี๋ยวตกค่ะ ขึ้นมาก่อนค่ะ เพราะว่ามันสูงค่ะ หนูจะลงได้ไงคะเนี่ยมันสูงนะคะ หนูลงไม่ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยว ไป bye bye
นะกำแน่นๆ 1 4 3
Bra. อ่ะลง เก
ดึงรอก่เลยรอกกันนะรอก
ง เขาเล่นเป็นนะติดใจเลย เก่งมาก ไปยัง ไปยัง